พี่เปาต้องลองถามน้องๆดูว่าการใช้คำพูดแล้วเมื่อกี้ที่คุยที่สภา มันยังล้อหลอกอยู่เลยพี่ คืองี้พี่ต้องถามว่าตอนนี้พี่เปาต้องการยังไงครับ ผมถามหน่อยตอนมีปัญหาจะแก้ปัญหาทำไมต้องเอาพี่เปามา
ไม่ไม่เขาบอกว่ามึงไปใช้คำพูดกวนตีนใส่เขาอันนี้เรื่องจริงหรือเปล่าเราจะได้หาทางออกด้วยกัน
คำพูดตรงไหนที่มันกวนตีนพี่ผมก็พูดตามในมุมมุมมองของคนในแก๊งทั้งหมดอ่ะ
ที่คนในแก๊งที่ไปแหลมก็คือมึง
ยังยังบอกว่าจะรับแต่ทีเนี้ยคือมันมีเรื่องปัญหาเรื่องนี้ก่อน
มึงอ่ะ
มันไม่มีใครไปแหลมหรอกพี่มันมีแต่มันนั่นแหละมาหา
กูไม่อยากเอาคนใหม่เข้ามารับรู้เรื่องนี้
โอ้
มันก็งอมเหมือนกันที่มันไม่ได้เข้ามันบอก
อยู่ดีผมจะไปหามันทำไมล่ะพี่
พี่เกตพี่สวัสดีครับ
ครับพี่เปาสวัสดีครับ
พี่
ครับว่าไงพี่
สวัสดีท่านนี้นะครับพี่ ไอ้เหี้ยภูมิมาด้วยสัตว์เอ้ยยากละ พี่
เล่นใบเพิ่มเหรอครับพี่เปา
มันไม่เล่นเพิ่ม มันเล่นแล้วมันจะสนุกตรงไหนอ่ะ มันเล่นมันก็แบบ มัน มันก็ไม่สนุกอ่ะแล้วล่ะพี่เกต
ไม่ไม่ผมไม่ได้เอาสนุกอยู่แล้วอะพี่ถ้าแบบเนี้ยเพราะว่าคนของพี่มันมันมันกวนตีนกวนตีนครับ
อืม เมื่อเมื่อวานอ่ะผมคุยด้วยดีๆอ่ะแต่พูดไม่เข้าหูเลยอ่ะ
ใช่มันกวนอ่ะมันกวนแบบครับครับได้ครับไอ้เขืออะปากมันดีอ่ะผมไม่ชอบเลยอ่ะ
โอ้
เมื่อวานพวกผมไปคุยที่แลนด์ดีๆพูดแบบว่าแบบ
พูดพูดกวนตีนอ่ะพี่
ไม่ได้เออไม่ได้อยากจะมีปัญหา
ใช่ใช่ครับว่าไงพี่
แต่เขาอยากมีปัญหา
พี่ พี่เปาอ่ะก็คือจะบอกว่าไงพี่เล่นไม่สนุกเลยไงครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ผมไม่ได้งอแงว่าเล่นไม่สนุกครับพี่ผมผมสนุกแหละแต่ว่า คือ ตอนนี้ ตอนนี้เสียไม่ได้มันก็ปัญหามันเยอะอะพี่
ใช่ไงพี่ผม
พี่เกตเขือจูดี้อาวุธหายหมดตัวไม่
ผมบอกมาแล้วพี่ผมบอกแล้วนะ
เอา
ผมบอกแล้วว่ามัน
เอาไป มันมันเดี๋ยวมันก็จะแบบถ้าสมมติว่าพี่อย่างเงี้ยมันผมก็กลัวน้องๆมันจะอาวุธหายอะไรอย่างเงี้ยพี่แบบมันพี่จะย้ำอะไรอย่างเงี้ย
มันมันย้ำอยู่แล้วพี่ อันนี้ผมพูดจริงๆเลยเพราะผมผมผมกล่าวว่าผมอ่ะไม่ได้เมื่อก่อนอ่ะผมเรียกตังค์ถูกต้องไหมพี่เปา ห้า เอ็ม สิบ เอ็ม รอบนั้นผมก็เรียก สิบ เอ็ม เออเห็นแบบอ่ะไม่เป็นไรก็เห็นไม่มันท่าทางไม่ค่อยดีผมก็อ่ะแค่ ห้า เอ็ม มีไหมอะครั้งไหนที่ผมแบบเคยใจดีอ่ะผมก็ใจดีนะอ่ะลดให้เหลือ ห้า เอ็ม ก็บอกต่อว่าเอาแค่ ห้า เอ็ม พอไม่เป็นไร แล้ว เมื่อวานอ่ะคือมันมันกวนตีนนะพี่คือมันกวนตีนเลยแหละ คำพูดคำจามันมันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ไม่รู้จักไม่รู้จัก ที่ที่ตัวเองยืนอยู่อ่ะพี่มันไม่ใช่เหมือนแบบที่พี่เปาพูดเลยนะ พี่เปาต้องลองถามน้องๆดูว่าการใช้คำพูดแล้วเมื่อกี้ที่คุยที่สภา มันยังล้อหลอกอยู่เลยพี่
เอา มันกวนจิมันกวนตีนจริงๆไหมพี่หรือยังไงผมงงไปหมดละมันผมงงว่ะมันสับกันสับไปสับมาจนผมปวดหัวหมดแล้วเนี่ย
มัน มันกวนตีนพี่มัน มันกวนตีน
คือผมเมื่อวานอ่ะพวกผมไปเล่นงานร้านกันและคราวเนี้ย พวกผมเข้าวงมาแล้วสามคนแต่บัตรมันเข้าช้าผมก็ไปคุยดีๆนะว่า SMD เมื่อกี้มา แบบมาไม่ทันคนนึงนะ แล้วเขาก็สวนผมมาเลยว่าดับเบิลเฮดก็เล่นผิดกฎบ่อยเหมือนกันนะแบบ พูดใส่พวกผมอะ
ใช่ คืองี้พี่ต้องถามว่าตอนนี้พี่เปาต้องการยังไงครับ
ผมเหรอ
ใช่ใช่พี่
ผมเข้าใจพวกพี่นะสิ่งที่แบบพวกแบบ แบบน้องๆมันทำอ่ะมันกวนตีนอ่ะแต่ว่า ถ้ามันตีหกสิบใบจริงอ่ะแล้วมันแบบเกิดแบบ มันจะไม่ผมก็กลัวพวกพี่ไม่สนุกไงครับ ใช่ครับเพราะว่ามัน
พี่ก็เอาคนเข้ามาเลยก็ได้นะผมไม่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 ได้มีปัญหาอะไรนะพี่ก็เข้ามาให้เต็มเลยก็ได้
สมมติ
ถ้าพี่บอกว่าพี่มีน้อยอ่ะพี่ก็เอาเข้ามาให้เต็มเลยครับ
มันไม่เต็มอยู่แล้วพี่มันเข้าไม่ทันอยู่แล้วครับพี่ เพราะตอนนี้มันเหลือแค่สามสิบกว่ามันในนี่เองครับ
ผมเข้าใจพี่เปานะมันมันก็หลายรอบอ่ะผมถามหน่อยตอนมีปัญหาอะ ทำไมถึงแบบเจ้าตัวมีปัญหาตลอดแต่พอเวลาจะแก้ปัญหาทำไมต้องเอาพี่เปามา มานี่ตลอดทำไมถึงไม่ปรึกษาพี่ว่าการกระทำสิ่งที่มันทำถูกต้องหรือเปล่า คือมันเป็นอย่างเงี้ยมามานานแล้วพี่ถึงว่า SMD มันจะถอยก็เพราะแบบเนี้ยแหละมันไม่ได้เดินไปข้างหน้าเพราะว่าพี่มา พูดกับมันว่าเออเนี่ยน้องมันอย่างนู้นอย่างเงี้ยจริงๆผมมองว่าอยู่ที่เจ้าตัวมากกว่าพี่ลองให้เจ้าตัวมันมา มาคุยสิ คือการพูดปกติกับพูดพูดจาแบบล้อหลอกกวนกวนตีนอ่ะมันใครๆมันก็ฟังออกอ่ะพี่เปา
อ่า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 
มันโตโตกันแล้วอ่ะใช่ไหมพี่ พูดจาแบบล้อหลอกอ่ะคือรู้ว่าจุดยืนเป็นแบบไหนอ่ะแต่สุดท้ายอ่ะพูดจาให้โดนตีนอ่ะยังไงมันก็โดนพี่ เมื่อวานผมกะจะไม่อะไรนะจริงๆ ผมกะจะแบบไม่ได้ตีอ่ะแต่ อีกรอบนึง ภูมิบอกว่าเนี่ยมันเล่นผิดกฎอีกแล้วมันเดินมาบอกแล้วไงก็ให้สภาปรับสิครับแล้วจะเอาเอายังไงใช่ไหมแล้วพูดจาแบบล้อหลอกครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมให้สภา จัดการให้ครับแต่ยังไงต่อล่ะครับ เนี่ย
อ่า
ไอ
ครับเข้าใจพี่ผมเข้าใจว่าแบบเออคำพูด น้องผมมันไม่สวยอ่ะผมเข้าใจพี่แต่ว่าเดี๋ยวผม ลองให้น้องมาคุยไหมครับ
ให้มาคุยคือที่พี่เปากำลังจะสื่ออยู่ก็คือ
คือผมอยากให้มันเบามันเบาลงอะพี่เพราะหกหกสิบใบสำหรับพวกผมตอนนี้มันมันสูงไปอะพี่
จะ
ไม่ว่าจะออกมาหน้าไหนก็ตามอะผมมองว่ามันไม่สนุกแน่นอนอะ
ผมว่าพี่ลองให้เจ้าตัวมาคุยเดี๋ยว
เพราะเมื่อวานเขาไม่ได้กลัวอะไรพวกผมเลยนะ
ใช่แล้วจริงๆเราก็ไม่ทำให้เขากลัวด้วยแต่เขาแค่ไม่รู้จุด จุดจุดของเขาอ่ะขนาดต๊อดยังบอกเลยว่าเออเนี่ยต๊อดผมถามต๊อดว่าต๊อดเห็นยัง กับคำพูดของของ SMD อ่ะ เออจริงๆอ่ะผมให้ต๊อดมาอยู่จุดจุดผมอ่ะต๊อดมันก็จะได้รู้ว่าเออการที่แบบ คำพูดหรืออะไรอ่ะมันมันสามารถ โดนได้อ่ะพี่ จริงๆอะไอ้ที่โดนตีอะผมพูดเลยนะที่ผมอะมีปัญหากับ SMD อะเพราะไอ้เขือมันหลายรอบมากแล้วนะพี่ถ้าเรื่องไหนถ้ามันมาตัดสินใจหรือมันมาคุยอะ ยังไงก็โดนพี่เพราะมันกวนตีน คุยกับใครก็โดนคุยกับผมก็โดนคุยกับตั้มก็โดนคุยกับแจ็คกี้ก็โดน เมื่อวานคุยกับภูมิ ก็โดนอยู่ดี ผมเข้าผมเข้าใจพี่เปาเลยอะจริงๆนะถ้าพี่เปาแบบสู้พี่เปาถ้าแก๊งพร้อมหรือทุกอย่างพร้อมอะพี่เปาสู้อยู่แล้วไม่มีถอยอยู่แล้ว แต่สุดท้ายแก๊งตอนเนี้ยมันมันแย่ไงแต่กลับกลับกลายเป็นน้องมันคิดว่ามันมั่นใจกับสิ่งที่ที่มันถูกต้องไงพี่ การกระทำอ่ะมันแหลมก็จริงพี่แต่หลังจากนั้นอ่ะ คำพูดของของพวกมันอ่ะพี่พี่เปาเข้าใจใช่ไหมคำพูดของพวกมันเวลามาคุยอ่ะมันมีผลมากกว่าการกระทำสิ่งที่มันทำอีกนะ ถ้ามันรู้สึกผิดเออพี่ผมรู้สึกผิดจริงๆแบบอะไรเงี้ยมันมันได้อะแต่นี่คือมันไม่ได้รู้สึกผิดอะไรสักอย่างเลยพี่เปา แล้วยกซดอยู่ไหนอ่ะพี่ยกไม่ยกก็ไม่มาเหรอพี่
อยู่ทางนู้นพี่อยู่ทางนู้นอยู่ทางข้างหลังผม
อืม
ยกโซ่ทำไมพี่
เปล่าพี่ผมเห็นเมื่อวานไม่เห็นมีผู้ใหญ่คุยหรืออะไรครับก็มีน้องๆมารับหน้าสุดท้ายก็ พอมีปัญหาก็ให้อ่ะให้พี่ๆมา
พี่เปาตลอดอะเวลาแก๊งโดนไปแล้วอะ
ใช่ อืม
เออเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมไปคุย
พี่ลอง
ครับครับพี่
ได้แต่เดี๋ยวผมรอตรงนี้ก็ได้พี่พี่ลองเนี่ยอ่ะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันมันจะยังไง
ครับครับครับ
ครับ
<laughs> กู กูโดนถอนกูออกเต็ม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  แล้วกูเถียงไม่ได้ด้วย เฮียแป๊บนึงนะเดี๋ยว เอาเวลาแชทกูตั้งสติแป๊บนึง เต็มเต็ม
กี่คนนะตอนเนี้ยสล็อตอะ
ไอไอเขืออยู่ปะ
สามสามสิบสาม
อยู่พี่อยู่ครับ
เดี๋ยวหาพี่ว่าหน่อยหาพี่เปาหน่อย
เดี๋ยวจะเอาออกอีกสอง ยังยังยัง
ไม่ไม่เขาบอกว่ามึงไปใช้คำพูดกวนตีนใส่เขาอันนี้เรื่องจริงหรือเปล่า เราจะได้หาทางออกด้วยกัน
คำพูดตรงไหนที่มันกวนตีนพี่
ไม่รู้ว่ะมันมันมันหลายช็อตอะมันหลายช็อตอะ
ผมไม่ได้พูดอะไรกวนผม
มันหลายช็อตอะมันก็บอกว่าหลายหลายครั้งหลายหลายเทื่อแล้วอะ อืม เขาบอกว่าเขาติดที่มึงคนเดียวเลยนะ
ผมก็ไม่ได้พูดอะไรกวนนะพี่ผมก็พูดตามความจริงหมดอะผมก็ไม่ได้ไปกวนอะไรอะ ผมก็พูดตามในมุมมุมมองของคนในแก๊งทั้งหมดอะ ว่าพูดไม่ได้พูดเอาแค่ผมคนเดียวผมก็ดูจากคนในแก๊ง ว่ามันต้องการกันแบบไหนผมก็พูด
เอางี้เอางี้กูอยากจะรู้ว่า กูไม่อยากเป็นหมาเข้าใจไหมเพราะว่าพี่เคลียร์ให้แล้วเขาก็บอกว่า
เหรอแป๊ะแป๊ะกับศักดิ์สิทธิ์น่าจะอยู่แลนด์นะเพราะว่าวันนี้กูบอกว่ากูจะ
เขาพี่เคลียร์ให้แล้ว step แรกแต่เขาก็บอกว่าเออมันไม่ได้อยู่ที่พี่เปามันอยู่ที่คนในแก๊งที่ไปแหลมก็คือมึง
ยังยังบอกว่าจะรับแต่ทีเนี้ยคือมันมีเรื่องปัญหาเรื่องนี้ก่อน
มึงอ่ะ
มันไม่มีใครไปแหลมหรอกพี่มันมีแต่มันนั่นแหละมาหา
กูไม่อยากเอาคนใหม่เข้ามารับกูด้วย
โอ้
มันก็งอมเหมือนกันที่มันไม่ได้เข้ามันบอกว่ามันก็พร้อมช่วยแต่กูไม่ให้เข้า
อยู่ดีๆผมจะไปหามันทำไมล่ะพี่
กูจะเอาเท่าที่มีเนี่ยมีเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้น
พี่เล่าเล่าเรื่องให้พี่เปาฟังก่อนไหมล่ะ พี่เปาอยากฟังเนื้อเรื่องไหมล่ะพี่
โอ้ไม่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 ฟังแล้วไม่ฟังแล้วอันนั้นมันต้นเหตุแล้วตอนนี้เราต้องแก้ที่ปลายเหตุแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดก่อน
ไม่อยากไปยืมมือใครเว้ย
เอาเอางี้เขือเขือจะคุยไหมเขารออยู่เผื่อที่จะมีโอกาสที่จะแบบเออไม่ได้ตีหรือให้มันเบาลงหรือใบอะไรให้มันน้อยลงอะไรประมาณเนี้ย
เลยเลยถ้ามึงไปยืมมือคนอื่นนะต่อนะมึงเท่าไหร่ ห้าคือ แล้วตังค์คืออะไรไอ้เหี้ย รู้อยู่
จะคุยไหม ถ้าไม่คุยก็เราก็จะตกลงตามนั้น
ใครอยากเข้าจริงๆอ่ะมันก็ต้อง
ถามคนในแก๊งทุกคนได้ไหมพี่
กูก็ต้องดูก่อน
ถ้าแบบคนในแก๊งว่าไงผมก็พร้อมไม่นั่นอยู่แล้ว
ไม่ไม่ไม่เขาเขาเขาโฟกัสที่มึงคนเดียว
คือถ้าผมนะผมก็
โอ้ยไอ้เรื่อง
save น้องๆผมทุกคนนะพี่ผม save ทุกคนเพื่อนๆทุกคนผมก็พูดไม่ได้คิดว่าผมจะต้องไปคุยอะไรใหม่อะพี่ความคิดผมนะ ผมไม่ได้คิดว่าตัวเองอีโก้ด้วย
โอเค งั้นพี่ก็จะไม่ได้ ถามอะไรพวกเราแล้วกัน แกจบแค่นี้ แล้วกูจะบอกพี่เกตว่าไงวะ
เดี๋ยวดอกดีกว่า พี่เปาไอ้ดอกดีกว่าพี่
เออไปไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ครับพี่
อะไรนะเมื่อกี้บอกว่าอะไร
ก็ตามนั้นแหละพี่น้องมันก็บอกว่ามันก็นั่นแหละ ก็เล่นก็เล่นพี่เล่นก็เล่น เล่นเล่นครับพี่ก็เท่ากับว่า
ได้ครับ
มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นพี่
โอเคครับพี่เปา แล้วผมก็นั่นแหละผมก็ผมก็บอกพี่อะเพราะว่าเพราะ ถ้ามันเป็นแบบนี้ใช่ไหมพี่มันกวนมันกวนตีนอ่ะคนมันกวนตีนมันก็โดนต่อให้ให้เล่นกันหรืออะไรกันสุดท้ายถ้ามันยังกวนตีนผมอยู่ผมก็จะตีมันอยู่อย่างเงี้ยแล้วผมจะไม่เรียกเงินแล้วหลังจากเนี้ย ผมผมไม่ผมไม่แคร์เลยนะจริงๆนะไอ้เรื่องที่อ่ะ อย่างที่ตอนนั้นที่ยกมันเคยคุยกับผมกับตอสอ่ะไม่ว่าจะผมจะตีหรือใครจะตีอ่ะมันจะต้มเปื่อยหรือมันจะอะไรอ่ะ ผมผมบอกแล้วผมไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แคร์เลยแล้วแล้วอยากอยากฝากไปบอกถ้าแบบนั้นอ่ะ ก็คอยดูเอากันว่าใครจะมันจะเปื่อยกว่ากันพี่
ไปลืมปิดกล้องไอ้เหี้ย
ไม่ว่ามันหรือผมอะแค่นั้นเอง
ขอโทษขอโทษขอโทษ
อืม นั่นแหละพี่เปานะก็ตามนั้นแหละพี่ เนาะ ผมต้องขอโทษด้วยนะพี่เพราะว่าผมไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าให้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 เรื่องนี้มันจบลงได้อะพี่เปา
โทษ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  ผมเองอ่ะตัวผมเองอ่ะพี่ผมก็ยอมรับว่าน้องอ่ะมันยัง เอางี้พี่คือน้องมันยังมันยังเด็กอ่ะมันยังไม่ค่อยรู้ความอ่ะ
ผมว่ามันรู้ความพี่เชื่อผมดิมันไม่ได้เด็กเกินไปหรอก อันนี้จริงๆนะพี่เปา ผมไม่ไม่ไม่ใช่ว่าอะไรแต่ผมไม่ไม่ได้แบบอยากให้พี่มองมองมันเป็นแบบนั้นอ่ะผมว่ามันรู้เรื่องกับสิ่งที่มันทำพี่แล้วมันรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับสิ่งที่มันกำลังทำอยู่อ่ะแต่สุดท้ายมันก็เลือกที่จะทำพี่เปา มันไม่ใช่ว่าเด็กหรอกมันมันโตแล้ว จริงๆพี่ นั่นแหละเอาไว้เอาไว้เจอกันอันนั้นก็ได้พี่พี่เปา เนาะ
โอเคพี่โอเคครับโอเคครับรับรับทราบครับพี่เกตครับรับทราบ
ครับครับ โอเคครับครับ
ครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณครับพี่เปา